สวัสดีครับ วันนี้พบกันสายๆของวันอาทิตย์นะครับ ว่างจากงานประจำก็แวะเวียนมาดูความเรียบร้อยสักเล็กน้อยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูสิ่งที่กำลังเห็นในตอนนี้นะครับ ก็คือแผงโซลาร์นะครับ ติดตั้งมา 2 ปีกว่านะครับ ยังไม่เคยล้างแผงสักทีครับ นี่ฝุ่นมันเกาะนะ ฝุ่นมันเกาะ ฝุ่นจับขี้นก มูลนกต่างๆนะ มันก็มาใส่เรี่ยราดนะครับ พอสกปรกก็พลังงานในการที่จะส่งแรงดันหรือวัตต์ต่างๆของไฟที่ได้รับพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานสะอาดนะครับ มันก็จะทำให้ลดลงด้วย ฉะนั้นวันนี้นะครับจะพา FC ทุกท่านนะครับ มาแบ่งปันความรู้ ติดตามก็ได้นะครับ ครับ นี่คือทางการทำสะอาดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แบบง่ายๆครับ แต่ว่าข้อเสียของแผงโซลาร์เซลล์ของผมก็คือว่า เป็นข้อเสียจริงๆนะครับ ที่มือใหม่ถ้าอยากจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขอย้ำว่า ย้ำนะครับ อย่าพยายามติดตั้งสูงเกินไปนะครับ ผมเนี่ยติดตั้งสูงประมาณ 2 เมตร 2 เมตรกว่าๆ เวลาทำความสะอาดมันยากมากครับ ต้องต่อสาย ต้องทำอะไรหลายอย่างนะ สารพัดนะครับ ฉะนั้น FC ทุกท่าน ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ที่ได้ชมนะครับ เวลาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อย่าพยายามติดตั้งสูงเกินไปนะครับ ติดตั้งพอดีพอดีครับ เวลาทำความสะอาดง่ายครับ นี่ทำความสะอาดยากมากเลย กว่าจะได้ต้องดึงสายนู่นสายนี่นะครับ ฉะนั้นย้ำนะครับ พยายามติดตั้ง อย่าติดตั้งสูงเกินไปนะครับ พอดีพอดีครับ ผมดูสิครับเนี่ย เป็นมือใหม่ของผมเองครับ ติดตั้งมา 2 ปีครับ ผมก็คาดไม่ถึงเช่นเดียวกัน แต่พอวันนี้ถือโอกาสพอดีเวลาว่างครับ ก็เลยลองล้างดูอีกที เพราะว่ามันเปื้อนนะครับ ก็เลยคิดดู โอ้โห งานช้างเลยครับ ติดตั้งสูงนึกว่าแต่จะสบายที่ไหนได้ครับ มันทำความสะอาดยากครับ ฉันก็ ขอบอก FC ทุกท่านทุกคนเลยนะครับว่าอย่าพยายามติดตั้งสูงเกินไปนะครับ ทำความสะอาดยากนะครับ เราต้องทำความสะอาดเขาบ้างครับเผื่อฝุ่นเกาะฝุ่นจับแล้วทำให้การรับ พลังงานแสงอาทิตย์แล้วมันจะ รับแสงแดดไม่เต็มที่เท่าที่ควรนะครับ การจ่ายไฟเพื่อที่จะ มีแรงดันน้ำไปมันก็อาจจะนวลลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ น้ำไหลก็อาจจะไม่เต็มที่นะครับ อันนี้ขอแจ้งเว็บซีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่มีความประสงค์หรืออยากจะติดตั้ง โซลาร์เซลล์นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับว่า เหมาะสมหรือไม่อย่างไรครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ